สวัสดีครับลุงเกียรติชาแนลครับ มื้อนี้ลุงเกียรติพาเข้าครัวอีกคือเก่าครับ เข้าครัวกับ คุณนายเอ็มอ่อนครับมื้อนี้คุณนายเอ็มอ่อนสิมีเมนูอาหาร มานำเสนอครับมื้อนี้สิเป็นอิหยังก็ มานำเสนอ เบิ่งแจ้งตามเมนูว่ามื้อนี้คุณนายเพิ่นสิพาเฮ็ด แกงปลาใส่ ใบมะขามอ่อน ต้มส้มปลานะบ้านเฮาเอิ้นต้มส้มปลานะละไป ต้มส้มปลาใส่ใบมะขามอ่อนครับ ขั้นตอนกรรมวิธีสิเฮ็ดจั่งใดปรุงจั่งใดครับเดี๋ยวเฮาพากันไปชม ครับเฮาไปเบิ่ง ส่วนผสมนะครับมื้อนี้ แกงส้มปลาใส่ใบมะขามอ่อนเนาะครับ ก็จะมี เนื้อปลาครับเนื้อปลา แล้วก็ ใบมะขามครับเนื้อปลาใบมะขามไว้เอาใหม่ ครับ มื้อนี้มันก็ เอาครับ ครับมาเบิ่งส่วนประกอบครับ ต้มส้มปลาใส่ใบมะขามอ่อนเนาะครับ ส่วนประกอบหลักๆก็คือสิมีเนื้อปลาครับ ใบมะขามอ่อนครับ มีพริกกระเทียมข่าตะไคร้ครับหั่นเครื่องแกงมาแล้ว แล้วก็มะเขือเทศแล้วก็ผงปรุงรสแล้วก็น้ำปลาครับ ผสมกันมาเรียบร้อยแล้วพร้อมที่สิปรุงเนาะ อันนี้ คุณค่าทางอาหารนี่มันจะสิได้โปรตีนจากเนื้อปลาแล้วก็ความ ส้มของใบมะขามอ่อนนั่นเอง รสชาติเอกลักษณ์ของเขานะครับรสชาติเอกลักษณ์ของใบมะขามครับหน่วยมันก็ส้มอย่างหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อใบอ่อนมันก็ส้มอีกอย่างหนึ่งครับ มันจะส้มแบบ นัวแซ่บนะครับแล้วเราไปต้มใส่ปลานะมันจะโหกน้ำนี่โอ้ยแซ่บหลายครับเว้าแล้วน้ำลายไหลเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวมาชมวิธีขั้นตอนต่อไปครับ
ค่ะเพื่อนๆค่ะหม้อก็เดือดแล้วก็ ลงเครื่องเลยค่ะมีตะไคร้ค่ะข่าค่ะหอมแห้งค่ะแล้วก็พริกเนาะค่ะ ค่ะมันเดือดแล้วเราก็ลงเครื่องปรุงคือจั่งน้ำปลากับผงปรุงรสจ้ะ
แล้วก็ลงผงปรุงรสแล้วพ่อแม่พี่น้องครับ อันนั้นเครื่องแกงเพิ่นก็ลงแล้วเป็นข่าตะไคร้ครับ เป็นพริก
นี่ ล้างถ้วยน้อยใส่เนาะค่ะ
เดือดปุดๆแล้วครับพ่อแม่พี่น้องหอม
นี่ค่ะก็ลงใบบักขามเลยค่ะกับใบบักกูดเนาะค่ะลงเลยค่ะ ใบบักขามอ่อนจ้าเพื่อนๆค่ะใบบักขามอ่อนใบบักกูดค่ะ
ครับ อันนี้เป็นสูตรของ คุณยายเอ็มอ่อนเราคุณนายเราเอาใบบักขามลงเนาะ
ใบบักขามลงก่อนเพื่อป่าจะได้บ่คาวค่ะเพื่อนๆค่ะมันจะมีเทคนิคของเขาค่ะเครื่องปรุงลงเรียบร้อยปรุงแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายให้ก็เอาปลาลงจ้ะ
เอาใบบักขามลงก่อนเพราะว่าอย่างน้อยใบบักขามมันก็สิได้ออกรสส้มนะครับออกรสส้มคันเอาลงเลยก็มันก็จะยังบ่ส้มปานใดครับ แต่เราเอาปลาลงอาศัยว่าปลาสุกแล้วเราก็ปิดแก๊สครับความส้มมันสิได้กลมกล่อมออกพอดี
ชิมเบิ่งก่อนเนาะค่ะ
สิเบิ่งแล้ว เป็นใดคุณนาย
ที่อ่อนลืมใส่เกลือ
อ๋อเพิ่มความเค็มได้หน่อยหนึ่งว่าซั่น ถ้าใบบักขามพอเราต้มไประดับหนึ่งแล้วมันก็สิออกความส้มนะครับใบบักขามอ่อนก็จะส้มไว
ค่ะกับเกลือลงจ้ะ
ใบบักขามอ่อนก็ส้มไวใบบักขามถ้ามันเป็นใบแก่แล้วก็จะนานส้มอันนี้
มะเขือเทศจ้ะ
เราไปเอาตอนที่มันออกแก่ๆได้หน่อยหนึ่งครับ เห็นอยู่ครับเห็นใบบักขามต้นบักขามอยู่หน้าบ้านแต่ว่าบ่ทันได้มีเมนูเฮ็ดเทื่อครับ
จ้าพอเราปรุงเรียบร้อยแล้วซิมเบิ่งแล้วมันนัวมันแซ่บแล้วก็ลงปลาเลยค่ะหม้อเดือดแล้วก็ใส่ปลาเลยค่ะ บ่ต้องไปคนมันเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะค่ะเอาลงนิดนึงนิดนึงนิดนึงค่ะลงจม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 เดี๋ยวห้ามคนค่ะมันจะได้บ่คาวค่ะเพื่อนๆค่ะ
โอ้เพิ่นว่า วิธีการเพิ่นว่าบ่ต้องไปคนมันว่าซั่นเอาลงแล้วก็จั่งซั้นล่ะ เดี๋ยวปล่อยให้เขาสุกเองบ่ต้องไปคนว่าซี้ถ้าคนมันจะคาวเพิ่นว่าเทคนิคเด้อเทคนิคเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ ลุงเกียรติก็ รู้อยู่ครับแต่ว่าก็โดยหลักแล้วก็ มันก็อดคนบ่ได้เนาะครับเวลาผมเฮ็ดผมจะมักคนน่ะนะจักเป็นจั่งใดบุ ห้ามอยู่เดะเพิ่นก็ห้ามอยู่เดะ คุณนายเพิ่นก็ห้ามอยู่แต่ว่าก็เจ้าของหั้นยังอยากไปคนเองพะนะ
ก็มาเบิ่งเด้อค่ะนี่ค่ะคนได้แล้วค่ะจะแล้วแล้วค่ะเนี่ยอีบเอากระตักฟอดมันนี่ออกค่ะฟอดมันออกจ้ะ
ครับ เพิ่นว่าตอนนี้ได้แล้วได้แล้วคนได้เอาฟอดมันออกเด้อครับฟอดมันเพิ่นว่า ฟอดมันมันเป็นหยังเกาะคุณนาย
<laughs> มันเฮ็ดให้มันคาว
ฟอดมันหมายถึงว่าความคาวอะนะครับความคาวของเนื้อปลามันจะออกมากับฟอดเพิ่นว่า บ่ต้องตักลงเสิร์ฟเด้อครับช้อนออกว่าซั่นเพิ่นบอก ครับเอาช้อนออกช้อนออกให้หมด บ่ต้องไปเสียดายเพิ่นว่าน่ะ คือบ่เทลงอั่น
บ่ต้องเสียดายค่ะ
นี่โลด จะสาดไป
คนแก๊สค่ะ
ดับแก๊สแล้วมันก็จะหายฟอดหายเนาะครับแม่นบ่ครับ
ค่ะ
โอเค แต่โอ๊ยเป็นตาแซ่บเนาะคุณยาย
นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ ค่อยๆตักค่ะ ค่อยๆตัก มันสิเปื้อเละเบิดจ้า ใบมะขามอ่อนก็หลายหลายค่ะ หน้านี้มันฝนเนาะค่ะ กินได้สบายค่ะ สิเบิ่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ จ้ะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามารับชมค่ะ
บัดนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดอันหนึ่งอันน้องกระดองกระเดี่ยวครับ
แล้วก็มาตำแจ่วมา
แจ่วครับ แจ่วส้มครับ ขาดบ่ได้เด้อครับ ขาดบ่ได้เมนูนี้มันต้องคู่กับแจ่วซะ
พริกค่ะ
แจ่วบักพริกดิบนี่แหละครับ
แจ่วพริกสดนี่แหละ
แจ่วบักพริกดิบ
ใส่กระเทียม กระเทียมสองหัว
กระเทียม พริก แล้วก็บักนาว น้ำปลาครับ กินกับเพิ่น
ค่ะ มาก็มาให้ตำแจ่วจ้ำ
เอามาตำกันเลยครับ อันผู้ถนัดตำก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลดอกครับ
ตำแจ่วจ้ำค่ะ แจ่วส้มแล้วก็บีบ จะตำให้มันมุนแล้วก็บีบบักนาวลงแล้วก็น้ำปลาลงก็ได้เลยค่ะ แซ่บๆค่ะ
ตำวิธีตำแจ่วนี่ก็ตำบ่ยากหรอกครับ แต่ลางเทื่อก็หากินยาก คนก็ขี้คร้านตำกันเดะ ลางเทื่อก็ได้ ก็บ่ยาก เพราะว่าผมตำแจ่วนี่ผมมักแจ่วนะครับ กินหยังผมก็มักกินกับแจ่ว ตำให้มันค่อนข้างละเอียดแหน่หน่อยหนึ่งเด้อครับเด้อ เพราะว่าพริกก็สิได้ออกรสชาติของมัน เราบ่ได้คุยนะพริกนะครับ เราก็จะบ่จำเป็นต้องให้มันเป็นโคโลคีเล
บีบบักนาวลงให้เดี๋ยวเดี๋ยวเอา เคยบอกกัน ค่ะก็บีบบักนาวลงเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ บีบบักนาวลงจ้า
ใส่น้ำปลาครับ
ค่ะวันนี้ก็น้ำปลาลงเลยจ้ะเพื่อนๆจ้าน้ำปลาลงเลยจ้ะ
โอเค
นี่ค่ะ ก็ได้เป็นแจ่วส้มแล้วค่ะ
คุณนายบ่เอาผงนัวใส่บ่ บ่ใส่แม่นบ่
ใส่จังหน่อยก็ได้
เอามา
ต้องมีผงนัวนำเนาะค่ะมันค่อยสิอร่อยจ้ะ
ครับ เสร็จสรรพครับ แจ่วน้อยๆ แต่ออกบ่ต้องตำหลายครับ เพราะว่านี่เอาไว้โดนมันก็สิขึ้น มันสิมีกลิ่นครับ มีกลิ่นบูดๆครับ ต้องตำแล้วก็กินให้เบิดภายในมื้อนั้นน่ะแฮ่งดีครับ
ใส่บ่ ส้มบ่
ส้ม ใช้ได้ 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 ใช้ได้
ถ่ายถ้วยแก้วกันก็ถ้วยแก้ว
โอ้ย
ส้มบ่
ครับ ชิมเบิ่ง
ต้องให้มันส้มยังค่อยสิแซ่บ
ถ้าคุณนายว่าบ่ส้มก็เอาบักนาวใส่อีก บ่ใช่ปัญหา
ส้ม
เนาะ
บ่ส้มปานใด
ครับ
ต้องส้มกว่านี้มันค่อยแซ่บ
นี่ครับแจ่ว แจ่ว แจ่ว แจ่วครับ แจ่ว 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 ครับ ถึงขั้นตอนตักเสิร์ฟแล้วครับ ตอนนี้ โอ้ย ผงมาแล้ว โอ้ย หอมแซ่บครับพ่อแม่พี่น้อง หอมแซ่บ เป็นคู่พระคู่นางแล้วครับ แจ่วส้มกับต้มส้มปลา ยามนี้หน้าฝนเนาะ น้ำท่วม ได้ปลาน้ำแจ่งมาครับ เอามาต้มส้มซะละพี่น้องเอ้ย ปลาก็สิเฮ็ดได้หลาย บ่หลายเมนูปานใดเนาะครับ คันบ่ตากก็มาปิ้ง บ่ปิ้งก็เอามาต้มมาแกงครับ บาดนี้ก็ได้มาแล้วครับ อย่าใส่เสิร์ฟหลาย ค่อยเสิร์ฟเอา ได้มาแล้วครับ คู่พระคู่นางครับ ครับ
เอาไป
ครับผม ตอนนี้ก็คู่พระคู่นางเพิ่นก็ขึ้นโต๊ะอาหารเรียบร้อยแล้วครับ ครับ ช่วงนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ มื้อนี้พา FC พ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดต้มปลากับแจ่วบักพริก แจ่วส้มนะครับ แจ่วส้มบักพริก ครับ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เป็นอาหารรสชาติอร่อยอีกหนึ่งเมนูครับ เช้าๆ จั่งซี้ เฮ็ดกินข้าวง่ายแต่เช้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอฝากได้เด้อครับ ฝากช่องลุงเกียรติแชนแนลไว้ในใจของพ่อแม่พี่น้องแด่ FC ผู้เข้ามากดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อให้มีการแจ้งเตือนคลิป
ผู้ใดเอาขาตั้งกล้องข่อยวางอยู่นี่ไปใส่อีกแล้ว
หน้าต่อไปนะครับ เบิดเวลาจากกันครับ คลิปนี้เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ